ลัคนาราศีมังกร สี มงคลเสริมดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ดูสามเรื่องครับ ส่งเสริมเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็โชคลาภ เรื่องแรกครับ ส่งสีที่ส่งเสริมเรื่องของการงาน คนสำราญงานสำเร็จงานราบรื่นรุกบรรลุผลทุกเรื่องนะครับ ดาวพระศุกร์ครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินครับ ช่วงนี้เป็นดวงมหาอุดครับ ทำอะไรก็ มีเครือข่าย connection ที่ดีครับ หรือว่างานดีและได้หลายทางด้วยนะครับ อันดับที่สองก็คือดาวพระพุธหรือว่าสีเขียวครับ สีเขียวนะครับ ช่วงนี้อยู่ที่เรือนการเงินครับ งานดีมีรายได้พิเศษและได้หลายทางเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ดวงคนอุปถัมภ์ด้วยนะครับ เทวีโชค แล้วก็อันดับที่สามก็คือดาวพระจันทร์นะครับ ในครึ่งเดือนหลังน่ะ ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับ ครึ่งเดือนหลังนะครับ สีขาวหรือว่าสีเหลืองครับ แล้วก็เรื่องของสีส่งเสริมเรื่องของการเงินครับ อันดับที่หนึ่งสีเขียวเหนียวซับครับ ดาวพระพุธช่วงนี้ อยู่ที่เรือนการเงินของคุณโดยตรงครับ การเงินดีที่สุดครับ เหนี่ยวนำเรื่องของการเงิน เป็นจุลจักรด้วยได้ทีก็ได้ได้เยอะได้หลายทางด้วยนะครับ อันดับที่สองนะครับ สีเทาครับ มาจากดาวราหูให้คุณประโยชน์เรื่องของการเงินที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามนะครับ สีส่งเสริมชะตาที่ดีเรื่องของการมีโชคมีลาภ สายเสียงโชคเสียงดวงของฟังทางนี้ครับ อันดับที่หนึ่งครับ สีฟ้านะครับ หรือว่าสีน้ำเงินครับ ดาวพระศุกร์ช่วงนี้เป็นมหาอุดนะครับ รายได้โชคลาภเงินก้อนหรือว่ารายได้ทางดีนะครับ โชคลาภแบบฟุกๆดีเด่นมากๆ อันดับที่สองนะดาวมนุนนำครับ ดาวบุญใหญ่ สีฟ้าเอ่อสีแสดนะครับ สีแสดหรือว่าสีส้มนั่นเองครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ ช่วงนี้ยังเป็นจุลจักรโชคลาภลอยลาภฟุกมีนะครับ วิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ท่านใช้ในสถานการณ์และโอกาสที่เหมาะสมครับ การงาน การเงินและ โชคลาภความโชคดีเป็นของท่านครับ ลัคนาราศีกุม สีมงคล เสริมชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สามเรื่องครับ เสริมการงาน การเงิน และความรัก เรื่องแรกดาวที่ เอ่อ เลข <laughs> สีที่ส่งเสริมเรื่องของการ งานที่ดีที่สุดนะครับ คนสำราญงานสำเร็จนะครับ สีแรกเลย สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองครับ ดาวพระศุกร์นะครับ ช่วงนี้อยู่ที่เรือนการเงินด้วย เป็นดวงมหาอุดครับ ฉะนั้นงานดีเงินเด่นที่สุดนะครับ ใน สิบสอง ราศี ดีที่สุดครับ สีฟ้าสีน้ำเงิน อันดับที่สองนะครับ สีชมพูครับ ดาวอังคารครับ ช่วงนี้ฟื้นแล้วครับ เรียกว่างานดีมีรายได้พิเศษนะครับ เรื่องที่สอง สีส่งเสริมเรื่องของการเงินให้กับคุณครับ ส่งเสริมชะตาเรื่องของรายได้ที่หมุนเวียนเงินถาโถมครับ เจรจาค้าคล่อง อันดับที่หนึ่ง เด่นแน่นอนครับ สีฟ้าสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะครับ ดาวพระศุกร์ช่วงนี้ดีที่สุดนะครับ มหาอุดครับ รายได้ถาโถมแน่นอน อันดับที่สองครับ สีเทาครับ จากดาวราหูนั่นเองครับ ใครทำธุรกิจค้าขายค้าส่งมีโชคมีลาภการเงินดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็ดาวเสริมครับ สีขาวหรือว่าสีเหลืองครับ ดาวพระจันทร์กระตุ้นทรัพย์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ เรื่องที่สาม สีนำพาซึ่งโชคลาภการเงินแบบฟุกๆครับ สายเสียงโชคเสียงดวงฟังทางนี้เลยนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวเหนียวซับครับ ช่วงนี้ดาวมากุมลัคนาเป็นเทวีโชค ดวงเศรษฐีนีทับตัวคุณเองนะครับ สีเขียวดีที่สุดนะครับ อันดับที่สอง ดาวเสริมเสริมบุญภาวาสนาส่งโชคลาภครับ สีส้มหรือว่าสีแสดนั่นเองครับ มาจากดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวบุญใหญ่ เป็นจุลจักรด้วยนะ ได้ทีก็ได้เยอะนะครับ วิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ท่านปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ได้โอกาสเสริมดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภความโชคดีเป็นของท่านครับ ลัคนาราศีมีน สีมงคลเสริมชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสามเรื่องครับเสริมการงานเสริมการเงินแล้วก็เสริมโชคลาภเรื่องแรกดูที่สีนำพาซึ่งความสำเร็จทางด้านการงานคนสำราญงานสำเร็จนะครับอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ สีฟ้านะครับหรือว่าสีน้ำเงินครับดาวพระศุกร์นะช่วงนี้เข้มแข็งที่สุดนะดวงมหาอุดอยู่ที่เรือนวาสนาคุณด้วยนะครับฉะนั้นคุณคือเบอร์หนึ่งครับเรื่องของการทำงานดีเด่นที่สุดนะครับ สำเร็จทุกเรื่องนะครับคนสำราญงานสำเร็จนั่นเองครับอันดับที่สองส่งเสริมหนุนนำได้สีส้มหรือว่าสีแสดนั่นเองครับดาวบุญใหญ่พฤหัสบดีครับช่วงนี้เรียกว่าเจรจาขาคล่องมี connection ที่ดีแน่นอนครับ เรื่องที่สองสีนำพาซึ่งการเงินการเงินดีการเงินรายได้ทางเจรจารายได้เรียกทรัพย์นั่นเองครับอันดับที่หนึ่งนะครับ ดาวอังคารนะครับหรือว่าสีชมพูนั่นเองครับสีชมพูช่วงนี้อยู่ที่เรือนพันธุด้วยการเงินได้ทีได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองครับ อันดับที่สองสีเหลืองหรือว่าสีขาวครับช่วงนี้ครึ่งเดือนแรกหรือว่าเป็นตำแหน่งส่งเสริมการเงินที่ดีรายได้หลายทางหรือว่ามีโชคลาภการเงินด้วยนะครับสีขาวหรือว่าสีเหลืองครับดาวกระตุ้นทรัพย์ครับ แล้วก็เรื่องที่สามนะครับสีนำพาซึ่ง ความโชคดีมีโชคมีลาภนะครับสายเสียงโชคเสียงดวงฟังทางนี้เลยนะครับอันดับที่หนึ่งครับสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้เป็นมหาอุดนะครับอยู่ที่เรือนวาสนาคุณฉะนั้นโชคดีที่สุดนะครับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด่นที่สุดในหนึ่งรอบหนึ่งปีและในสิบสองราศีโชคลาภลุ้นรางวัลใหญ่ได้เลยนะครับ อันดับที่สองดาวกระตุ้นทรัพย์ครับดาวพระจันทร์ครึ่งเดือนแรกนะครับสีขาวหรือว่าสีเหลืองครับความโชคดีมีโชคลาภเป็นของคุณแน่นอนนะครับรายได้พิเศษเข้ามาเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลก็มีเด่นที่สุดครับ ท้ายนี้วิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์และโอกาสที่คุณทำได้นะครับคุณก็จะมีดวงชะตาที่ดีทั้งการงานการเงินและก็โชคลาภความโชคดีเป็นของคุณครับ